ดีค่ะ วันนี้คุณครูทนุภาไปโรงเรียนสายนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ารถพังค่ะ น่าจะเป็นในส่วนของสายพานเทมมิ่งหรือเปล่านะคะ ก็เลยมาช่วยน้องรถก่อนค่ะ สงสัยจะออกหวยนะคะ ผอผึ้งนอหนู6131ค่ะนักเรียน ขอนแก่น ซื้อหวยได้นะคะ น้องกำลังขึ้นสไลด์รถนะคะเขาเรียกว่าสไลด์รถสไลด์รถคุณครูก็งงว่าคืออะไรอ๋อทำแบบนี้ค่ะนักเรียนดูทำแบบนี้เลยใช่ เมื่อสักครู่คุณครูได้แจ้งท่านผู้บริการ พัฒนายอดสะอึกแล้วนะคะ ว่าคุณครู เข้าโรงเรียนล่าช้านิดนึงนะคะ มาช่วยน้องรถอยู่นะคะ นี่เลยเป็นการ ค่อยๆเข็นขึ้นมาด้วยสลิงนะคะสลิงคือตรงนี้นะคะ ด้วยบัตร ดำนะคะ บัตรวีซ่านะคะ พร้อมกับบัตรประชาชน อันนี้ฟรีค่ะลูก เด็กๆโตขึ้นเด็กๆไปทำเหมือนคุณครูนะคะ ฝากธนาคารที่ ฝากเงินที่ธนาคารนะคะ เห็นนะเสร็จเรียบร้อยละ มาดูกันว่าจะทำยังไงต่อนะคะคุณครูก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยเจอเลยนะคะ สภาพแบบนี้ ช่วยน้องรถก่อนเนาะค่ะ ทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้เลย ยกขึ้นมาแบบนี้เลย เสร็จแล้วเขาจะทำยังไงต่อมาดูกันนะคะ นี่เลยเป็นความรู้นะคะ เพื่อที่จะ ใช้ในอนาคตได้เนาะ มาเลยครั้งแรกในชีวิตนะคะนี่คุณครูก็ไม่เคย ประสบปัญหาแบบนี้เลยนะคะคุณครูโทรแจ้งทันทีนะคะ ก็มาเมื่อวานทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ ว่ารถพังค่ะลูก เป็นแบบนี้นะคะกำลังสไลด์ขึ้นแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็เก่งมากเลยนะคะ ช่วยกันแบบนี้นะคะ คนไทยรักกันช่วยกันนะคะ เด็กๆดูไว้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็โทรเลยค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยน้องรถ เพื่อที่จะไปอู่ซ่อมนะคะอู่ซ่อมช่างไหมอยู่ที่ ไหนล่ะพิกัดเซ็นทรัลนะคะ เลยไปตรงขอนแก่นราม แล้วก็เจอหมู่บ้าน VIP Home นะคะช่างไหมก็จะรับต่อนะคะ ด้วย คุณลุงนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ จากไหนคะนี่
ไหนครับ
จากไหนคะ
ของ JK รถยกศูนย์ฉุกเฉินครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ลง YouTube นะคะ วันนี้ ขอบคุณนะคะ ฝากด้วยนะคะ คุณครูจิ๋มจะเข้าโรงเรียนสวนสนุกค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เย้ ปลอดภัยปลอดภัย